สวัสดีครับ ผมจ๋องเครื่องถ่ายนะครับ เจ้าของบริษัทไทยอีสเทิร์นก๊อปปี้ ทำธุรกิจนี้มา สิบสี่ ปีแล้วครับหลักการบริหารของผมก็คือซื่อตรงจริงใจตรงเวลาครับผมผมชอบงานบริการนะครับผมขายขายเครื่องถ่ายนะครับ ก็อยากให้องค์กรเนี่ยยอดธุรกิจปีหนึ่งสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านครับ เครื่องถ่ายนะครับสำคัญมากครับ เอกสารเนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าเอกสารออกไปไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้องค์กรนั้นน่ะดูไม่ดีเหมือนกันครับ ความสำเร็จนะครับก็คือมันเหมือนที่เราใฝ่ฝันไว้อะครับ อยากจะจะได้อยากจะทำนะครับ อย่างเรื่องรถผมอยากได้รถหรูอยากได้บ้านสวยๆหลัง สี่ห้าสิบ ล้านอย่างเงี้ยครับ นี่คือความสำเร็จ ความสุขก็คือการดำเนินชีวิตผมอ่ะให้มันเรียบง่ายปัญหาน้อยที่สุดดูลูกเติบโต ปัญหาผมเนี่ยเมื่อเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วที่ที่เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นทำธุรกิจมากกว่านะครับ ส่วน บี เอ็น ไอ เนี่ยผมมองว่าถ้าผมเข้ามาปีกว่าแล้วเนี่ยก็มีสังคมเพื่อนนะครับ มีเพื่อนได้ยอดธุรกิจได้ connection เยอะๆ เยอะแยะสำหรับ บี เอ็น ไอ Sunshine นะครับ ยุคโควิดผมมองว่า social network เนี่ยสำคัญนะครับ ไลน์ บ้าง Google Search Facebook สามอย่างนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ ขอบคุณครอบครัวนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆชันชายครับผม